สวัสดีครับทุกคนทุกท่านด้วยการติดตามรับชมรับฟังกับช่องทางมหาแหม่งนะครับ วันนี้ข้าวเรา 73 วันครับ ก็ ฝนตกลมแรงนะฮะ2 วันติดนะตอนนี้น้ำ ขึ้นนะฮะน้ำขึ้นเต็มนาเลยนะ ก็พยายามปล่อยออกเรื่อยๆนะครับผม ข้าวตอนนี้ก็เริ่มทยอยสุกครับ ถ้ามันโดนฝนอยู่อย่างนี้นะครับผมมันก็จะสุกช้าลงนะฮะมันก็จะเขียวไปอย่างเงี้ยนะฮะดูสังเกตที่ใบครับผมใบจะเขียวใบธงจะเขียวอยู่เลย นะฮะแล้วก็ เมล็ดหรือรวงก็กำลังเริ่มสุกนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูไอ้ส่วนที่มันเป็น ที่ลุ่มนะครับผมที่ผมดำซ่อมไว้นะ มันก็จะช้าหน่อยแหละแต่ว่ามันก็ เดี๋ยวก็จะทันเพื่อนเนาะอันนี้ที่หนูกัดนี่ ขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาคอมเมนต์ในเรื่องของหนูนะครับผมก็ ที่จริงก็วางยากันอยู่นะครับผมอย่างพวกเฟนโทเอตอย่างไรเงี้ยก็วางกันอยู่นะฮะแต่ว่ามันก็เอาไม่อยู่นะฮะเนี่ยก็มาอีกนี่ รอยรังหนูเนี่ยครับผมกัดเละตุ้มเป๊ะเลยแต่ถามว่าเยอะมันก็มีแหละมันมาขุดรูครับนี่ขุดรูข้างๆ อันนี้ก็พยายามเรนน้ำออกบ้างนะผมแต่ก็ยังว่าคือถ้าเกิดแห้งเลยก็ยังไม่ได้ต้องรออยู่นะครับผมนี่ต้องอันนี้ที่ลุ่มนะฮะ ที่ลุ่มที่ผมดำซ่อมไว้เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะผมเอามาให้ชมกันนะอันนี้คือที่ลุ่มนะครับผมนี่ถ้าใครจำมุมนี้ได้นะนี่มุมต้นไม้ อันนี้คือที่ลุ่มมันก็จะ ยังไม่เหลืองเท่าฝั่งที่ดอนนะครับผมฝั่งที่ดอนนี่ตอนนี้เหลือง หมดแล้วนะครับผมอันนี้ที่ผมดำไว้ เนี่ยช้ากว่าเพื่อนเลย นี่นะครับผมที่ดำไว้ไอ้ที่ว่ามันเป็นแอ่งตอนนั้นน้ำจมนะครับผมนี่ก็ จะช้ากว่าเพื่อนเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เห็นว่าเนี่ยเอามาอัปเดตให้ดูนะครับผมว่าข้าวเราจัดการในเรื่องของ น้ำให้ดีนะฮะช่วงนี้เนาะก็มีเริ่มงวยเริ่มล้มแหละแต่ว่าก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผมถ้าล้มประมาณนี้ก็ยังพอ อยู่ในขั้นตอนการรับมือหรือแก้ไขได้นะครับผมนี่อันนี้ที่ดำซ่อมไว้นะฮะก็สลัดเกสรไปแล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวสุดท้าย พอมันอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะ เร่งในการเอาน้ำออกให้มันแห้งไวที่สุดนะครับผมตรงนี้ก็ตอนเกี่ยวก็อาจจะได้เว้นไว้หน่อยหนึ่งฮะตรงเนี้ยนิดนึงหน้านี้นะครับผมที่ตอนนั้นมันจมแล้วก็เหลือนิดหน่อยนะตรงที่ล้มๆนั่นคือสุกแล้วนะครับ ข้าวเหลืองหมดแล้วนะครับผมนี่ถ้ามองไกลๆก็จะเห็นสีเหลืองนะฮะเนาะนะก็คือข้าวก็สุกปกติครับผมวันนี้มาอัปเดตให้ดูครับถ้าในมีคำถามสงสัยพูดคุยเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมภายใต้ช่องทางคอมเมนต์หรือเพจเกษตรกรบ้านนอกบอกเล่าชาวเกษตรนะครับผมเนาะก็ยัง รอคอยทุกคนทุกท่านนะครับผมก็ไป พูดคุยคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ฝากไว้กับประเด็นสั้นๆครับผมสวัสดีครับ